สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คณะผู้จัดทำขออนุญาตนำเสนอผลงานโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่อง การพยากรณ์ระดับภาวะซึมเศร้าจากข้อความที่โพสต์ในโซเชียลมีเดีย ด้วยการถดถอยโลจิสติกส์พหุคูณ โดยมุ่งหวังสร้างเครื่องมือคัดกรองความเสี่ยงภาวะซึมเศร้าในนักเรียนอย่างง่ายและแม่นยำค่ะ จากการสังเกตพฤติกรรมในโรงเรียนพบว่ามีนักเรียนจำนวนไม่น้อย ระบายความรู้สึกผ่านทางโซเชียลมีเดีย โดยเฉพาะข้อความที่สะท้อนถึงอารมณ์ด้านลบ เช่น เหนื่อย เบื่อ หรือไม่มีใครเข้าใจ โครงงานนี้จึงเกิดจากความตั้งใจที่จะใช้ข้อความเหล่านั้นมาช่วยวิเคราะห์ความเสี่ยงภาวะซึมเศร้า และพัฒนาเครื่องมือคัดกรองที่ใช้งานได้จริงค่ะ โครงงานนี้มีวัตถุประสงค์หลัก 3 ข้อค่ะ 1. เพื่อวิเคราะห์คำสำคัญในข้อความที่สะท้อนถึงภาวะซึมเศร้า 2. สร้างแบบจำลองถดถอยโลจิสติกส์พหุคูณเพื่อพยากรณ์ความเสี่ยง และ 3. พัฒนาโปรแกรมต้นแบบเพื่อให้สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้ เราจะใช้แนวคิดจากจิตวิทยาภาษาศาสตร์ ซึ่งเชื่อว่าภาวะทางจิตใจสะท้อนผ่านการใช้ภาษา ผนวกกับหลักสถิติแบบถดถอยโลจิสติกส์พหุคูณ ซึ่งเหมาะสำหรับพยากรณ์เหตุการณ์ที่มีสองกลุ่ม เช่น เสี่ยงหรือไม่เสี่ยงค่ะ
ในขั้นตอนแรก เรารวบรวมข้อความจากโพสต์สาธารณะในโซเชียลมีเดียจำนวน 300 โพสต์ แล้วใช้เทคนิคการนับความถี่ของคำ เพื่อสกัดคำสำคัญเชิงลบที่มักพบในข้อความเหล่านั้นค่ะ จากผลการนับพบคำที่ปรากฏบ่อย เช่น เบื่อ เหนื่อย อยากตาย ไม่มีใครเข้าใจ รวมทั้งคำอื่นๆ เช่น เศร้า ไม่อยากอยู่แล้ว รวมทั้งหมด 10 คำ จากนั้นเราออกแบบแบบสอบถามที่แบ่งเป็น 3 ตอนดังนี้ค่ะ ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป ตอนที่ 2 ถามว่าผู้ตอบแบบสอบถามเคยโพสต์คำเหล่านี้หรือไม่ ตอนที่ 3 แบบประเมินระดับภาวะซึมเศร้า โดยใช้แบบสอบถาม CESD เพื่อใช้จัดกลุ่มระดับความเสี่ยง เราเก็บข้อมูลจากนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 158 คน และจำแนกผลเป็นกลุ่มเสี่ยง หรือไม่เสี่ยง โดยใช้เกณฑ์คะแนนจาก CESD ข้อมูลที่ได้จะถูกนำเข้าสู่การวิเคราะห์ด้วยการถดถอยโลจิสติกส์พหุคูณ โดยใช้การมีหรือไม่มีคำสำคัญทั้ง 10 คำ เป็นตัวแปรอิสระ และระดับความเสี่ยงเป็นตัวแปรตามค่ะ จากการวิเคราะห์ข้อมูลพบว่า 4 คำสำคัญที่มีความสัมพันธ์เชิงบวกกับภาวะซึมเศร้าอย่างมีนัยสำคัญ ได้แก่ เบื่อ เหนื่อย อยากตาย ไม่มีใครเข้าใจ พิจารณาเฉพาะ p-value ที่น้อยกว่า 0.05 เพื่อคัดเลือกตัวแปรที่มีนัยสำคัญ ทั้งหมดนี้เป็นการแสดงให้เห็นว่า หากนักเรียนเคยโพสต์คำเหล่านี้ มีโอกาสสูงที่จะอยู่ในกลุ่มเสี่ยงซึมเศร้าค่ะ สมการถดถอยโลจิสติกพหุคูณที่ได้จากการวิเคราะห์คือ ln p ส่วน 1 ลบ p เท่ากับลบ3.639 บวก 2.729 x 1บวก 1.393 x 2บวก 1.636 x 3บวก 2.478 x 4โดยที่ x 1คือเบื่อ x 2เหนื่อย x 3อยากตาย และ x 4ไม่มีใครเข้าใจค่ะ เพื่อนำข้อความจากผู้ใช้มาวิเคราะห์ เช่น มีคำว่าเบื่อและอยากตาย โปรแกรมจะแทนค่า x 1เท่ากับ 1 x 3เท่ากับ 1 แล้วคำนวณหาค่า p จากสมการ ยิ่งค่า p สูงเข้าใกล้ 1 แสดงถึงความเสี่ยงของภาวะซึมเศร้าสูง ซึ่งโปรแกรมต้นแบบจะใช้ระดับความเสี่ยงนี้ในการแสดงผลเป็นสี เช่น p น้อยกว่า 0.3 สีเขียวอยู่ในระยะปลอดภัย p 0.3 ถึง 0.7 สีเหลืองอยู่ในระยะเฝ้าระวัง และ p มากกว่า 0.7 สีแดงอยู่ในระยะเสี่ยงสูงค่ะ
ค่าความแม่นยำของตัวแบบในภาพรวมพิจารณาจาก pseudo r กำลังสองเท่ากับ 0.5321 หมายถึงโมเดลสามารถอธิบายความแปรปรวนของความเสี่ยงได้ประมาณ 53.2%ซึ่งถือว่าดีสำหรับข้อมูลพฤติกรรมในมนุษย์ค่ะ แบบจำลองนี้ยังผ่านการทดสอบ Log Likelihood Ratio Test ที่ให้ p value น้อยกว่า 0.001 แสดงว่าโมเดลมีความเหมาะสมเชิงสถิติอย่างมีนัยสำคัญค่ะ จากการวิเคราะห์เชิงสถิติคำว่าเบื่อเพิ่มความเสี่ยงมากถึง 15 เท่า รองลงมาไม่มีใครเข้าใจและอยากตาย ซึ่งล้วนเป็นสัญญาณอันตรายที่ควรได้รับการเฝ้าระวังค่ะ นี่คือตัวแบบสมการทางคณิตศาสตร์ที่เราได้จากการวิเคราะห์ ซึ่งจะนำไปใช้ในโปรแกรมต้นแบบ โดยหากข้อความใดมีคำที่ตรงกับ x 1ถึง x 4โปรแกรมจะคำนวณค่าความน่าจะเป็นของความเสี่ยงได้ค่ะ จากสมการเราได้พัฒนาโปรแกรมต้นแบบด้วยภาษา Python โดยสามารถรับข้อความตรวจหาคำสำคัญ แล้วคำนวณระดับความเสี่ยง พร้อมแสดงผลเป็นสี ซึ่งเข้าใจง่ายและใช้งานสะดวกมากค่ะ ในอนาคตเราอยากขยายกลุ่มตัวอย่างให้หลากหลายยิ่งขึ้น และพัฒนาให้รองรับการประมวลผลภาษาขั้นสูง เช่น การวิเคราะห์ความรู้สึก นอกจากนี้อาจนำไปพัฒนาเป็นแอปพลิเคชัน เพื่อให้ครูหรือผู้ปกครองสามารถคัดกรองความเสี่ยงได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับฟังการนำเสนอของเราค่ะ
ขอบคุณค่ะ